แรกแรกเริ่มที่คนเลี้ยงหัดเลี้ยงนะคะ ได้น้องชูก้ามาครั้งแรก สิ่งที่ควรดูเลยคือขับถ่ายออกมาเป็นยังไง อย่างนี้เรียกว่าถ่ายดีสวยนะคะ เป็นก้อนไม่ถ่ายเหลว สามารถหยิบออกได้ค่ะ แต่ถ้ารับมาแล้วเหลวกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องตกใจ จะสังเกตว่าน้องรับมาใหม่ๆ จะอยู่ไม่นิ่ง วิธีการจับนะคะ ก็จับอย่างนี้ค่ะ จับ อย่างนี้นะคะ เอานิ้วโป้งแนบไปที่หน้าอก กดนิดนึงให้เท่าให้ให้แนบฝ่ามือ แล้วเอานิ้วชี้คาดผมไว้ค่ะ น้องจะได้ดิ้นดิ้นไม่ได้ เนี่ยค่ะ ยังดิ้นอยู่เห็นไหมคะ ถ้าดิ้นอยู่อย่างนี้นะคะ จับอีกทีคือจับอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ให้เขาเห็นสิ่งแวดล้อม จับเฉยๆนะคะ เขาก็จะชิน จับไปเรื่อยๆค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หรือบางคนจับไม่ถนัด จับแบบนี้ได้ค่ะ จับแบบนี้ได้เห็นไหมคะ ไม่ให้เขาเห็นสิ่งแวดล้อม ไม่ให้เขาเงียบ เขย่าเขย่าเขาก็จะไม่ร้อง แต่ถ้าสมมติว่าปล่อยอย่างนี้ปุ๊บ นะ ตัวนี้ของป้าแป๋วค่อนข้างเชื่องนะคะ ถ้าปล่อย ถ้าเขาอยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาจะสังเกตสิ่งแวดล้อมไป ก็จับอย่างนี้ค่ะ
โปรเต็ม
จับ จับ เวลาจะป้อนนมก็จับอย่างนี้ เอานิ้วโป้ง นิ้วโป้งทาบอก แล้วก็อย่างนี้ คาดไว้จะได้หนีไม่ได้ ค่ะ เวลาจับเล่นจีๆแย่ๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย นะคะ ปล่อยให้เขาดิ้นไปตามมือ เราก็จับเขาอย่างนี้ค่ะ จับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ จับอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจับอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ หรือว่าจะกำไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่มีเฉามือไม่ต้องกลัวนะคะ สำหรับมือใหม่ที่แรกรับน้องไปค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ